Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น99ครับมาอยู่กับการ์ด control L3 นะครับ วันนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรนะครับก็คือ เราจะมาพูดถึงเรื่องไวรัส L3 นะครับตั้งแต่คลิปต้นๆเราก็คือจะมีปัญหาประสบปัญหากับการ์ด L3 ที่มันติดไวรัสนะครับติดไวรัสมันจะมีหลายรูปแบบติดไวรัสแบบไม่สามารถที่จะแฟกด้วยการ์ดนี้ออกได้แล้วนะครับจะต้องเป็นการลบชิปนะครับชิป ต้องลบในนี้เลยนะครับต้องลบใน นี้เลยนะครับต้องลบในหน่วยความจำของ NAND ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมก็เรียกตามๆเข้าไปครับว่าชุด NAND ก็คือเนี่ยกองเนี้ยก็คือมันติดไวรัสทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แฟกไม่ออกนะครับต้องทำการลบ NAND ด้วยระบบคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่ง command แล้วก็ใช้ชุด USB แบบนี้หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็คือ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับก็ อาจจะหามาให้นะครับแต่ก็คงต้องออกเงินกันเองนะครับ ก็คือการทำงานของมันก็คือสามารถล้างนะครับ ล้างไวรัสที่อยู่ในหน่วยความจำนี้ได้โดยที่ไม่ต้องยกชิปออกนะครับธรรมดาเราจะต้องยกชิปบางคนก็คือยกชิปนี้ออกนะครับยกนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนชิปใหม่ก็เพื่อให้ทำงานได้นะครับแต่อันนี้ไม่ต้องอันนี้เราสามารถที่จะ ล้างมันออกหรือเราลง HiOS นะครับลง HiOS ไปแล้วเราอยากจะกลับมาเป็น Ant เหมือนเดิม ก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ ล้างแล้วก็ลงกลับวนไปวนมายังไงก็ได้นะครับคือสามารถทำกลับไปกลับมาได้ที่แบบตามใจเราที่เราอยากจะทำนะครับ ก็ขั้นตอนก็มีไม่มากครับเพียงแค่เสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับเสียบเข้าไป เลยนะครับเสียบเข้าไปมับ ปั๊บ นะครับเสียบไปไฟทำงานนะครับ เราก็มาเปิดชุดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมขึ้นมา ปลืบนี่นะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมา ขอไม่ใช้ขาตั้งกล้องครับเพราะว่าไม่ได้เอามานะครับ แล้วเปิดโปรแกรมมาแล้วเราก็ มาเซตนะครับ เซตเราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าชุดที่เราเสียบเนี่ย USB เนี่ยเราอยู่ใน ซีรีส์ไหนฟังก์ชันไหนนะครับก็คือเข้ามาที่ตัวจัดการไฟล์ นะครับหรือบางคนจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาแบบง่ายๆแป๊บนึง เปิดไว้สลายโปรแกรมเลย แป๊บนึงครับแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ หรือจะเข้ามาตรงMy Computer หรือ Computer PC อะไรตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเลือกตรงตัวจัดการนะครับตัวจัดการ ปึ๊บขึ้นมาแล้วก็มาเลือกที่ตัวตรงอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอให้กล้องซูมแป๊บ ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมาเจอ พอร์ตเห็นไหมครับ C C O M N L P T อะไรเนี่ยครับเนี่ยที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ยครับก็คลิกเข้าไป ครับคลิกตรงลูกศร เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า COM3 นะครับนี่เราจะได้ตรงนี้นะครับ COM3 แล้วก็เข้ามาที่โปรแกรมเราตัวนี้นะครับ พอเราเข้าที่โปรแกรมตัวคำสั่งชุดนี้นะครับ ชุด connect มันเนี่ยนะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่เป็น COM3 นะครับ COM3 อุ้ย3นะครับ3พอเปลี่ยนเป็น3แล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็มาเปลี่ยนนะครับต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ11นะครับแล้วก็5200นะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็มากดเปิด ตรงนี้ได้เลยนะครับ มับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ พอขึ้นหน้าต่างนี้แล้วนะครับก็มันก็จะประมาณนี้นะครับพอประมาณนี้เสร็จนะครับเราก็มาต่อไฟ เข้าการ์ด control เราได้เลยนะครับ ต่อไฟเข้าการ์ด control เรานะครับขออนุญาตต่อไฟแป๊บหนึ่ง ต่อไฟเข้าการ์ด control นะครับ พอเราต่อไฟเข้าการ์ด control เราเปิดสวิตช์ ครับมาเปิดไฟนะครับเมื่อกี้คลิปมันตัดไป นะครับ เปิดไฟนะครับเข้าการ์ด control เห็นไหมครับตัวนี้จะเริ่มเดินนะครับเริ่มเดินแล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับพอมันเดินเนี่ย ถ้ามันติดไวรัสนะครับมันก็คือไวรัสตัวนี้มันมี2อย่างก็คือมันทำให้เราสามารถที่จะ เหมือนเราแฟกผ่านนะครับแฟกตัวเนี้ย SD ตัวเนี้ยผ่านแต่พอเราใช้งานพอเที่ยงคืนปุ๊บ ไวรัสก็จะแผลงฤทธิ์เปลี่ยน worker นะครับ ทุกครั้งไปนะครับแต่ในการลบแบบนี้ก็คือลบ NAND ไปเลยนะครับ ก็คือขั้นตอน อย่างเงี้ยเรา มันก็จะขึ้นประมาณหน้าต่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ การที่เราจะทำยังไงนะครับที่เราจะทำได้ก็คือ1ให้เราปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์ power นะครับแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ power และ ขั้นตอนต่อไปคือกดปุ่ม ESC นะครับ ภายใน1วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมลองทำดูไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับเพราะว่าผมมือหนึ่งจับกล้องอีกมือเปิดสวิตช์นะครับ1นะครับต้องกดตุ่ม ESC ภายใน1วินาทีนะครับ หลังจากเปิดไฟปั๊บ ปึ๊บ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  ผ่านนะครับนี่ผ่าน ถ้าผ่านแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าผ่านแล้วนะครับเราต้องกดตุ่ม enter ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับกดตุ่ม enter ดูนะครับตุ่ม enter นะครับปั๊บ ถ้ากดแล้วขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้ได้แสดงว่าโอเคนะครับ เราสามารถที่จะ ล้างได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้คำสั่งนะครับ คำสั่งนี้ผมเขียนเอาไว้แล้วนะครับผมเขียนเอาไว้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ชุดนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะให้ไปทั้งชุดเลยนะครับตั้งแต่ คำแนะนำแล้วก็คำสั่งนะครับคำสั่งผมคือง่ายๆนะครับ ใช้เมาส์นะครับใช้เมาส์ลากมันมา เลยนะครับแล้วก็ copy นะครับคัดลอกมันนะครับ แล้วก็มาคลิก ขวาวางเลยนะครับ พอคลิกขวาวางเรียบร้อยนะครับเราก็กด enter เลยนะครับ enter นะครับตุ่ม enter เราเนี่ยมับ แค่นี้ครับมันจะเริ่มเดินแล้วติ๊ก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  เรียบร้อยเสร็จแล้วครับแค่นี้เอง นะครับเสร็จแล้วนะครับ ไวรัสตายหาไปแล้วแต่เอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องเตรียมแฟลชไดรฟ์นะครับที่ มีไฟล์ของ แอนนะครับของ ASICS นะครับนี่ครับเราต้องไปเอาจากเว็บเขามานะครับ เราต้องไปเอาจากเว็บเขามาเอาแบบนี้แล้วกันเอาแบบง่ายๆนะครับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมใช้อีกหน้าหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับมาไปที่ Bitmain เราก็เลือกโอ้ย เดี๋ยว ขออนุญาตครับแป๊บ ผมก็ มือไวเหลือเกินนะครับมาตรงเลือกตรงลูกค้าเนี่ยครับสนับสนุนลูกค้า เลือกตรงกระเป๋า เลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปดาวน์โหลดนะครับเลือกลงไปมานะครับ และไม่ต้องสนใจอันนี้นะครับอันนี้คือเป็นการอัปเกรดผ่านแลนนะครับชุดบนนี่คือเป็นการอัปเกรดผ่านแลนไม่ต้องสนใจมัน เรามาเลือกตัวล่างสุดเลยครับที่ว่าอื่นๆนะครับหรือว่าคนอื่นที่เป็นภาษาไทยครับคลิกเข้าไปคลิกเสร็จแล้วหาคำว่า SD card นะครับ และเราจะเจอไฟล์แรกเลยก็คืออันนี้จะเป็นของ L3 นะครับ L3 L3 บวกกับ L3 บวกบวก2ตัวเนี่ยมันลงได้นะครับแต่ L3 บวกเราไฟล์ขึ้นต้นจะ การ์ดจะวิ่งที่384นะครับ แต่ถ้า3บวกบวกการ์ดเราจะเดินเครื่องค่า default คือ 450 นะครับก็เลือกเอาได้เลยนะครับถ้าใครคิดว่าอยากจะ overclock แบบเซตไฟไม่เป็นก็ใช้ตัวนี้เข้าไปโหลดนะครับพอโหลดเสร็จแล้วก็เราก็ไปทำการใช้โปรแกรมตัวนี้เขียนการ์ดนะครับ เขียน memory card ตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็เสียบ mem เข้าไปนะครับซื้อเป็นอุปกรณ์แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเขียน mem แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบทั้ง mem ทั้งอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ติดต่อว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับก็จะอาจจะทำไปให้ครบชุดเลยนะครับ พอเรามาแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับปุ๊บอ้าว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขออุ้ยขอโทษครับมาที่โปรแกรมนี้ก่อนนะครับเราก็มาปิดไฟนะครับปิดไฟ เลยมา ปิดไฟเสร็จใส่การ์ดที่เราเขียนโปรแกรมลงไว้แล้วนะครับ เขียนเฟิร์มแวร์ของการ์ด L3 เรียบร้อยแล้ว ใส่การ์ดเข้าไปแล้วก็เปิดสวิตช์ ไม่ต้องทำอะไรครับรอ อย่างเดียวเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ การ์ดเริ่มอ่านแล้วครับตอนนี้ก็คือตัวการ์ด control เราอ่าน memory card แล้วนะครับอ่าน mem ย่านเมมแล้วก็เริ่มเขียนข้อมูลนะครับเราก็รอตอนนี้ก็คือรออย่างเดียว รอเพื่อให้ไฟ2ดวงนี้กระพริบนะครับกระพริบคู่นะครับ นี่ครับ ก็คือการ์ดชุดนี้ติดไวรัสตั้งแต่รุ่นที่ผมลงคลิปแรกๆนะครับก็เพิ่งมีเวลามาแก้ไข นะครับก็เริ่มทำนะครับ เผื่อใครที่เจอปัญหาสามารถนำมาใช้ได้นะครับ เราก็รอนะครับเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีเวอร์ชันของตัวการ์ดเรานะครับ ก็รอจนกว่าเขาจะอ่านลงทุกอย่าง รู้สึกว่าอันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแป๊บหนึ่ง ต้องรอกระพริบนะครับตอนนี้เขากำลังอ่านไฟล์แบบบุ๊บบุ๊บเลยครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอเขากระพริบ นะครับพอเสร็จแล้วเขาก็จะกระพริบนะครับพอกระพริบเสร็จก็คือ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟ เอาการ์ดออกนะครับเสียบแลน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเสียบแลนปุ๊บ อันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เขาก็จะอ่านของเขาปกติเพื่อหาแลนนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจมันไม่ช็อตไม่อะไรอยู่แล้วนะครับ เราก็ พับโปรแกรมไว้ถึงนะครับ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ขอรอ IP ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากด IP ก่อนก็คือ ผมจะอธิบายไปทั้งหมดนะครับก็คือในตัวนี้ ให้นับขาหนึ่งจากอันนี้นะครับนับขาหนึ่งจากอันนี้ ให้นับไปอย่างนี้1 2 3 4 5มันจะใช้1 4 5นะครับขาเขาคือ1 4 5ที่ใช้งาน1 4 5เท่านั้น1 4 5ก็คืออย่างนี้ครับ1 4 5นี่ครับเนี่ย รูแบบนี้1 4 5นี่ครับ เอาแบบที่ยังไม่ได้เชื่อมดีกว่า จะได้เห็นรูชัดๆนะครับนี่ไงเห็นไหมครับ1 4 5นี่ครับนี่ก็คือตุ่มสวิตช์ ค้นหา IP แล้วก็นับไปเลย1 2 3 4 5หรือง่ายๆคือตรงนี้จะเป็นรูสี่เหลี่ยมที่เหลือเป็นรูกลมรูสี่เหลี่ยมคือรูหนึ่งนะครับรูหนึ่งเห็นไหมรูสี่เหลี่ยมคือรูหนึ่งนะครับรูกลมๆก็คือรูที่2 2 3 4 5นะครับก็คือใช้1 1 4 5นะครับ ที่เราจะได้ใช้นะครับเอาละมาเดี๋ยวผมขอกด IP ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะว่าผมฝอยมากไปไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ้าวยังไม่ได้กด โอ้ มาแล้ว นะครับ เราได้ IP มาแล้วนะครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึงคือมือผมเต็มเลย เมื่อกี้ IP หรอวะลืม128นะครับ128ถ้ามีคำหยาบคายก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าช่างคนนี้หยาบคายตลอดเวลานะครับมา128กด enter ไป นะครับ ใส่ root root นะครับ ROOT นะครับ root root เผื่อใครที่ ยังไม่รู้ว่ารหัสมันคืออะไรนะครับ มาแค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้ปกติแล้วนะครับหรือใครจะ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ไฮนะครับผมก็ลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ วิธีอัปเกรดเฟิร์มแวร์ไฮนะครับก็เข้าไปดูได้ในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่วิธีลงเฟิร์มแวร์ไฮหรือใครอยากจะลบไฮก็ใช้วิธีนี้ลบแล้วก็ลงใหม่ได้เลยนะครับก็ สามารถจะเปลี่ยนมาใช้แอนใช้ไฮได้ตามปกตินะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ช่องเพจเด่น99ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้ อุปกรณ์ชุดนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ